เหรียญทรงผนวช นิยมบล็อกเว้าหลังเจดีย์เต็ม ปี 2508 เนื้ออัลปาก้า สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมวัตถุมงคล ที่เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญนี้เนี่ยออกโดยวัดบวรนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตจัดสร้าง นะครับ โดยเอา พระบรมรูปนะครับ สมัยทรงผนวชตอน 2499 นะครับ มาลงไว้ในเหรียญพร้อมกับ ลายเซ็นของพระองค์ท่านนะครับ ตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นพิธีที่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยอายุเสมอด้วย พระบิดานะครับ พระราชบิดานะครับ ถือว่าเป็นมหามงคลนะครับ แล้วก็ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ท่านเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยไปที่วัดบวรถึง 3วันติดกันนะครับ 27 28 29 นะครับ สิงหา 2508 นะครับ ตอนนั้นก็มีการทำบุญนะครับ ทำบุญฉลอง พระชนมายุนะครับ ครบเท่ากับพระราชบิดานะครับ มีการทำบุญ ใหญ่นะครับ ฉลอง เจดีย์นะครับ เจดีย์นะครับ เจดีย์ใหญ่ของวัดบวร ที่เดิมเป็นเจดีย์ปูนเนี่ยก็ปิดกระเบื้องทองนะครับ เป็นเจดีย์ทอง นะครับ แล้วก็มีการ บูรณะโบสถ์ นะครับ บูรณะโบสถ์ แล้วก็มีการเทหล่อพระพุทธรูป พภลนะครับ นั่งประทานพร นะครับ ก็เป็น พระบูชา 08 นะครับ ที่เป็นที่เสาะหาอีกหนึ่ง รายการด้วยในพิธีนั้นนะครับ <coughs> มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ตลอดวันตลอดคืนนะครับ โดยแบ่งออกเป็นพระคณาจารย์นะครับ 5 ชุดนะครับ นั่งปก นะครับ ตลอดคืนชุดละ 8 องค์นะครับ มีหลวงปู่โต๊ะเป็นต้นนะครับ มีหลวงปู่โต๊ะ มีหลวงพ่อเงินดอนยายหอม นะครับ อาจารย์นำดอนศาลา หลวงปู่ดีวัดเหนือ นะครับ แล้วก็คณาจารย์ผู้ทรงคุณอีกหลายท่านนะครับ นั่งปกในพิธีนั้น พิธีถือว่าเป็นพิธีหลวงพิธีใหญ่มากนะครับ สำหรับเหรียญ ทรงผนวชรุ่นแรกชุดนี้นะครับก็มีทำด้วยกัน5เนื้อนะครับก็คือเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงเนื้ออัลปาก้าคือเนื้อนี้นะครับเนื้ออัลปาก้าแล้วก็มีเนื้อฝาบาทหรือเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็แล้วก็มีเอาไปกระไหลด้วยนะครับกระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาค นะครับ จำนวนการสร้างก็ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับบล็อกนิยมเนี่ย จะมีราคาแพงนะครับจะมีราคา เช่าหาที่แพง สำหรับเนื้อทองคำกับเนื้อเงินนะครับจะเป็นลักษณะของห่วงเชื่อม แต่ที่เหลือเนี่ยจะเป็นหูในตัวนะครับหูในตัวอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นบล็อกอัลปาก้า จะนิยมบล็อกนี้นะครับก็คือบล็อกเว้านะครับคือด้านหน้าเนี่ยขอบเหรียญเนี่ยจะเว้านิดนึงนะครับด้านบนใกล้ๆหูนะครับเป็นบล็อกเว้า หน้าเว้านะครับหลังก็เว้านะครับหน้าเว้าหลังเว้า นะครับ แล้วก็เจดีเต็มนะครับเจดีเต็มก็คือเจดีเนี่ย จะลงมาชนกับ ตัวหนังสือนะครับก็คือเจดีเต็มนะครับ จะเต็มชนหนังสือเลยนะครับตัวชอช้างก็จะพาดไปบนเจดีด้วยนะครับ จะเต็มชนหนังสือนี่ก็คือบล็อกเจดีเต็มนะครับถือว่าเป็นบล็อกนิยม นะครับ เหรียญ เป็นเหรียญที่ทำจากกองกระสาบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผิวจะตึงมากนะครับผิวจะตึงเรียบเหมือนเหรียญบาทเหรียญอะไรเลยนะครับเพราะว่าเหรียญทำจากกองกระสาบเนี่ยเครื่องจักรเนี่ยหนักแน่นนะครับ เหมือน เหรียญผิวตึงเหมือนเหรียญบาทนะครับ ตัวอักษรเนี่ยก็เป็นแท่งนะครับ สังเกตเนี่ยเขาก็สังเกตกันที่ถ้าด้านหน้าเนี่ยจะสังเกตที่ใบหน้าของ ในหลวงนะครับจะมีเป็นขนแมวนะครับจะมีขนแมวอันนี้เหรียญนี้ถือว่าสึกนะครับ เหรียญนี้ถือว่าใช้สึกแล้วนะครับ สึกพอสมควรนะครับเพราะว่ามือเมอเนี่ยเลี่ยนหมดแล้วนะครับ ขนาดเหรียญสึกแล้วเนี่ยก็ยังดูแข็งแรงนะครับดูแข็งแรงดู แน่นนะครับเหมือนเหรียญบาทเหรียญบาทที่สึก ก็ยังดู ผิวตึงอยู่นะครับ เป็นในรูปในหลวงทรงผนวช นะครับในหลวงท่านบวชในช่วงปี 2499 นะครับ ก็เนื่องจากท่านอธิษฐานนะครับตอนไปเยี่ยมพระสังฆราชที่ประชวรหนัก นะครับที่โรงพยาบาลจุฬา นะครับท่านก็ ถือว่า ตอนนั้นก็ถือว่าพระสังฆราชนี่ประชวรหนักมากและในหลวงเนี่ย ก็สนิทนะครับนับถือพระองค์พระสังฆราชตอนประชวรหนักๆเนี่ยท่านก็ นึกในใจนะครับว่าจะ ถ้าหายเนี่ยก็จะ บวชให้นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็ทรงหายจาก การประชวรนะครับในครั้งนั้นนะครับถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ นะครับ ท่านก็เลยบวชให้ตอน 2499 นะครับเป็น พระราชกุศล นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ก็คือตอน 2508 เนี่ย หนึ่งในมงคลก็คือมีการสมโภชเจดีย์ทองของวัดบวรนะครับ สมโภชเจดีย์ทองนะครับ นี่ก็เป็นเจดีย์นะครับที่จำลองมาอยู่ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็แขวนสมัยก่อนเขาแขวนเปลือยก็จะสึกนะครับนี่สึกไปแล้ว แต่ลวดลายของเจดีย์เนี่ยส่วนที่ติดกับพื้นก็ยังคมชัดนะครับคมชัด ลายของเจดีย์ นะครับส่วนที่สัมผัสเนื้อนี่ก็จะสึก ผู้ชำนาญการก็ให้ดูที่ขนแมวตรงข้างเจดีย์นี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็น ลักษณะว่า ด้านข้างเจดีย์ก็จะมีรอยปาดนะครับเจดีย์เนี่ยจะมีทรงมีองค์นะครับดูโค้งนะครับแล้วก็มีรอยปาดตรงนี้ นะครับรอยขนแมว ฝั่งนี้ก็มีรอย ฝั่งนี้ก็มีโค้งมีเว้าเข้าไปนะครับตรงองค์เจดีย์ นะครับ อันนี้ขนาดใช้สึกก็ยังมีรอยเหมือนรอยปาดนะครับรอยปาดขนแมว หลังเหรียญก็เหมือนหน้าเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญที่ปั๊มจากโรงกษาป ตัวอักษรนี่คมชัดนะครับขึ้นเป็นสันนะครับขึ้นเป็นสัน พื้นเหรียญตึงนะครับ ปั๊มจากโรงกษาป ด้านข้างนะครับ เป็นลักษณะของการตัดฉีกนะครับ เครื่องจักรแม้เป็นเครื่องจักรของ โรงกษาปก็เป็นลักษณะของการตัดฉีกนะครับในปี เครื่องจักรในปีนั้นนะครับตัดฉีก แต่จะดู ตัดฉีก แต่ฉีกช่วงฉีกนี่จะค่อนข้างละเอียดนะครับเป็นเม็ดทราย ใส่เป็นเม็ดทราย ดูละเอียด หูเหรียญนะครับ รูจะเล็กนะครับรูจะเล็ก หูเหรียญเรียบร้อยรูเล็ก ถือเป็นเหรียญ ที่เป็นที่เสาะหานะครับ เหรียญที่นิยมทีเดียว เหรียญทรงผนวช นะครับ หน้าเว้านะครับ หลังเจดีย์เต็มนะครับ เนื้ออัลปาก้า โอเคเก็บพระแล้วสบายใจยิ่งนานยิ่งทรงคุณค่าขอบคุณครับ